สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องพหุนามนะคะ พหุนามนะคะเป็นนิพจน์ที่สามารถเขียนในรูปของเอกนามหรือการบวกของเอกนามตั้งแต่2เอกนามขึ้นไปนะคะ เช่น 15 เป็นเอกนามและพหุนามนะคะ เพราะว่า 15 บวก 0 ก็ได้ 15 นะคะเขาบอกว่าเป็น พหุนามเนี่ย เขียนอยู่ในรูปของเอกนามหรือการบวกของเอกนามตั้งแต่2เอกนามขึ้นไปนะคะดังนั้น 15 เนี่ยเป็นทั้งเอกนามและก็เป็นทั้งพหุนามนะคะต่อมา 3ab นะคะเป็นเอกนามและพหุนามนะคะอันนี้อาจจะคูบวกด้วย 0 หรืออะไรก็ได้ นะคะ ต่อมา 13x บวก 15y เป็นพหุนามที่เขียนอยู่ในรูปของการบวกกันของเอกนาม2เอกนามนะคะคือ 13x และ 15y นะคะ ต่อมา 6a ยกกำลัง3ลบ 9a ยกกำลัง2บวก 7a บวก1นะคะก็เป็นพหุนามที่เขียนอยู่ในรูปของการบวกกันของเอกนามถึง นักเรียนดูนะคะ1 2 3 และ 4 ถึง 4 เอกนามด้วยกันนะคะคือ 6a ยกกำลัง3ลบ 9a ยกกำลัง2 7a และ 1 นะคะ ต่อมาเขียนพหุนามในรูปต่อไปนี้นะคะ ในรูปพหุนามผลสำเร็จและบอกดีกรีของพหุนามนะ ข้อ 1 9x ยกกำลัง 2y ลบ 5xy ยกกำลัง2บวก 7x ยกกำลัง 2y ลบ 3xy ยกกำลัง2บวก4ขั้นแรกจะบวกลบกันได้นะคะนักเรียนต้อง ทำพหุนามให้มันคล้ายกันก่อนอันนี้ x ยกกำลัง 2y x ยกกำลัง 2y อันนี้ x y ยกกำลัง2เป็นพหุนามที่คล้ายกันไหมคะ เรียนไปแล้วนะคะอันนี้มี x ยกกำลัง2อันนี้มียกกำลัง2ไหมคะ ไม่มีนะคะเราก็มาดูตัวไปนะคะก็จะได้อันนี้เป็น x ยกกำลัง 2y ต่อมา อันนี้ x y ยกกำลัง2อันนี้ก็ x y ยกกำลัง2อันนี้ก็เหมือนกันนะคะดังนั้นเราจับคู่นะคะจับคู่ เท่ากับ x ยกกำลัง 2y บวก 7x ยกกำลัง 2y บวกกับลบ 5xy ยกกำลัง2ลบด้วย 3xy ยกกำลัง2บวก4หาทีนี้จะสังเกตว่าเป็นเอกนามที่คล้ายกันแล้วสามารถบวกลบกันได้เลย9บวก7ได้16 x ยกกำลัง 2y ต่อมาลบ5ลบ3เครื่องหมายเหมือนกัน นะคะ เครื่องหมายเหมือนกันให้นำมาบวกกันลบ5ลบ3ก็คือเอาลบ5บวก ด้วย3นะคะก็จะกลายเป็นลบ8 xy ยกกำลัง2แล้วก็บวก4จะสังเกตว่าอันนี้ทำอะไรต่อไม่ได้แล้วเพราะว่า มันไม่ใช่เอกนามที่คล้ายกันแล้วนะคะก็ ตอบแค่นี้อ่ะถอดวงเล็บบวกเจอลบได้ลบนะคะ ตอบพหุนามในรูปผลสำเร็จคือ 16x ยกกำลัง 2y ลบ 8x y ยกกำลัง2บวก4ซึ่งมีดีกรีของพหุนามเท่ากับ3นะคะดีกรีก็คือเราจะดูแค่ตัวแปรนะคะตัวแปรข้อนี้มี2ตัว นะคะดีกรีสูงสุดก็คือ2ยกกำลังไม่เขียนมันคือ1นะคะไม่ใช่0เพราะฉะนั้นก็คือดีกรีเท่ากับ3ต่อมาตัวอย่างที่2นะคะ ขั้นแรกนักเรียนจัดกลุ่มก่อน a ยกกำลัง3 b ยกกำลัง2 a ยกกำลัง3 b ยกกำลัง2ต่อมา a คูณ b ยกกำลัง2นะคะอันนี้ไว้ด้วยกัน อันนี้ไว้กับอันนี้ ค่ะไว้ด้วยกัน จัดกลุ่มเสร็จแล้วก็ใส่วงเล็บค่ะ เป็นพหุนามที่คล้ายกันนะคะก็มาอยู่กลุ่มเดียวกันจะกลายเป็นลบ 10a ยกกำลัง3 b ยกกำลัง2บวก 10a ยกกำลัง3 b ยกกำลัง2นะคะบวกด้วยอันนี้อยู่ด้วยกันถูกไหมคะ จะกลายเป็น 7a ยกกำลัง2ลบด้วย 9a คูณ b ยกกำลัง2นะคะต่อมาตัวที่เหลือไม่มีคู่นักเรียนก็เขียนมาต่อท้ายค่ะเหลือ b ยกกำลัง4ก็ใส่ b ยกกำลัง4บวกด้วยลบ5หาเสร็จแล้วทำในวงเล็บก่อนนะคะทำในวงเล็บก่อนเครื่องหมายต่างกันให้นำมา ลบกันนะคะลบ10บวก10เหลือ0 0คูณ a ยกกำลัง3 b ยกกำลัง2ต่อมา7ลบ9 7จริงๆแล้วถ้าไม่ใส่ลบมันคือบวกถูกไหมคะ เครื่องหมายเหมือนเครื่องหมายต่างกันนะคะให้นำมาลบ9ลบ7เหลือ2นะคะ9เป็นลบคำตอบก็เลยเป็นลบ 2ab ยกกำลัง2ต่อมาตรงนี้ไม่มีคู่นักเรียนก็เขียนมาเหมือนเดิมค่ะ b ยกกำลัง4บวกลบ5ต่อมาอะไรก็แล้วแต่คูณ0เพราะฉะนั้นข้อนี้จะเหลือ0ถูกไหมคะแล้วเวลาจัดเรียงให้เรียงตัวที่ดีกรี มากนะคะมาไว้ข้างหน้าก่อนนะคะอันนี้มันดีกรี4อันนี้2บวก1มันได้3เพราะฉะนั้นเอา b ยกกำลัง4มาเขียนก่อนนะคะจะได้ b ยกกำลัง4ลบ 2ab ยกกำลัง2แล้วก็ บวกเจอลบได้ลบ5ดังนั้นนะคะพหุนามในรูปผลสำเร็จนะคะคือ b ยกกำลัง4ลบ 2ab ยกกำลัง2ลบ5ซึ่งมีดีกรีของพหุนามเท่ากับ4นะคะเอาดีกรีสูงสุดนะ ข้อควรจำนะคะมาดูการเขียนพหุนามในรูปผลสำเร็จนะคะ ควรจะเขียนเรียงจากมากไปหาน้อยนะคะ เมื่อกี้ครูทำให้ดูแล้วถูกไหมคะ เอาดีกรีมากไว้ข้างหน้าก่อนนะคะและข้อ2 0เป็นพหุนามในรูปผลสำเร็จที่เป็นเอกนามนะคะ ตัวเลขนะคะเป็นทั้งเอกนามและพหุนามนะคะ แต่จะไม่กล่าวถึงดีกรีของ0นะคะ เพราะว่าเช่น0จำได้ไหม0คูณกับ y ดีกรีเท่าไหร่ไม่รู้ดีกรี5ดีกรีอะไรก็ไม่รู้ยังไงคำตอบของมันก็ได้0ถูกไหมคะเขาก็เลยไม่ กล่าวถึงดีกรีของพหุนามของเลข0นะคะวันนี้จบแค่นี้นะคะ